สวัสดีครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ผมจะมาคุยในเรื่องที่หลายคนไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะทำได้ หรือหลายคนคิดแล้วรู้แล้วว่ามันน่าจะทำได้ แต่ไม่เคยคิดจะทำ เพราะหลายครั้งเนี่ยมันจะส่งผลต่อความปลอดภัยของระบบเสียงมืออาชีพของคุณนั่นเองครับ คือว่าตามปกติเนี่ยครับ เวลาที่คุณจะ match แอมป์กับลำโพง คุณมักจะหาวัตต์รวมของลำโพงในสายลำโพงหนึ่งเส้นก่อนใช่ไหมครับ สมมุติว่าตู้ละ สี่ร้อย วัตต์ เอามาต่อขนานกัน สอง ตู้ก็รวมกันเป็น แปดร้อย วัตต์ การต่อขนานครับ impedance หารครึ่งครับ แปด โอห์มกลายเป็น สี่ โอห์ม คุณก็แค่ไปหาแอมป์ครับที่สามารถให้ แปดร้อย วัตต์ และสามารถลง impedance ต่ำได้ที่ สี่ โอห์ม มันก็สามารถทำงานได้แล้วถูกไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าคุณ Advance ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง อยู่ในจุดที่คุณสามารถเขียน preset คุมลำโพงเองได้ คุณก็จะรู้แล้วครับว่า Amplifier เนี่ยสามารถให้วัตต์หรือให้กำลังสูงกว่าที่ลำโพงต้องการได้อย่างไม่จำกัดครับ ขอแค่ว่าคุณเขียน preset ลำโพงให้มี limiter แข็งๆหน่อยก็พอ มันก็จะสามารถป้องกันไม่ให้ลำโพงขาดได้นั่นเอง และในเวลาเดียวกันครับ ถ้าคุณ Advance อยู่ในระดับนี้ คุณควรจะเข้าใจด้วยว่า มันสามารถใช้แอมป์ที่มีวัตต์ต่ำกว่าลำโพง ขับได้ด้วยและได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันครับ โดยจะต้องอาศัยกระบวนการอะไรบางอย่างที่จะทำให้มันสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นนั่นเอง อ่า เชื่อไหมล่ะ ถ้าไม่เชื่อมาดู iPad กันเลย ที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ คือหน้าแอปพลิเคชัน guideline ของ Bose ครับ ในระบบจะประกอบไปด้วยแอมป์ครับที่อยู่ตรงกลาง ไอ แซด เอ สองห้าศูนย์ แอล แซด ต่อพ่วงครับไปยังลำโพง Bose ดี เอส สี่สิบ เอส อี ครับ ข้างละ สอง ใบ โดยที่ข้างหนึ่งเนี่ยครับจะมี impedance ที่ประมาณ สี่ โอห์ม คุณเห็นแล้วว่ามันก็เป็นลักษณะของการต่อตามปกติใช่ไหมครับ แล้วฉันจะไปแคร์อะไรในเมื่อแอปพลิเคชัน guideline ของ Bose เนี่ยมันบอกว่าต่อได้ ฉันก็ซื้อเป็นชุดแบบนี้มาต่อก็ยังได้ ถูกต้องครับ แต่เวลาที่คุณไปดูสเปคที่เป็นตัวเลขเนี่ยครับ คุณอาจจะเหวอเวอนิดนึงครับปึ๊บ คุณจะเห็นเลยครับว่า ไอ แซด เอ สองห้าศูนย์ แอล แซด เนี่ยมีกำลังหรือสามารถให้กำลังได้เพียงแค่ ห้าสิบ วัตต์ สอง ช่องที่ สี่ โอห์ม หรือ ยี่สิบห้า วัตต์ สอง ช่องที่ แปด โอห์มเท่านั้นเองครับ คุณก็คงจะคิดว่า โอ้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ แสดงว่า ดี เอส สี่สิบ เนี่ย มันก็จะต้องใช้วัตต์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ต่อใบ จริงเหรอ เราขยับไปอีกครับ เราดูที่สเปคของมันกันครับ ตามรูปเลยนะครับ มันเขียนชัดเจนครับว่า power handling อยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ครับ ตู้ลำโพง ทนกำลังได้ สี่สิบ วัตต์ เอามาใช้กับแอมป์ที่ขับ ยี่สิบห้า วัตต์ ได้อย่างไร ทีนี้ผมอยากให้คุณดูต่ออีกสักนิดหนึ่งครับ คุณจะเห็นว่าตรงคำว่า long term power handling เนี่ยมันมีขีดเลข สอง อยู่ใช่ไหมครับ เราก็ลงมาดูที่หมายเหตุของเขาครับ หมายเหตุของเขาเนี่ยจะระบุไว้อย่างชัดเจนว่า Power Handling Test using Pink Noise Filter to meet ไอ อี ซี สองหกแปด ห้า มีค่า Crest Factor หก ดี บี หนึ่งร้อย ชั่วโมงครับ คำว่า power handling ในที่นี้เนี่ยเกิดจากการที่เขาปล่อย pink noise ซึ่งมี dynamic range ประมาณ หก ดี บี เลี้ยงเอาไว้ หนึ่งร้อย ชั่วโมง ลำโพงไม่พังหรือไม่เสื่อมศักยภาพ ทีนี้เนี่ยครับเราก็ต้องเข้าใจกันต่อครับว่า เวลาที่เราพูดถึงคำว่า power handling ของลำโพงเนี่ยมันแปลตรงตัวครับว่า เป็นภาวะที่ลำโพงสามารถรองรับกำลังได้ครับ โดยมันจะตัดสินจากลักษณะของสัญญาณครับ ตัดสินจาก crest factor หรือ dynamic range ของสัญญาณนั่นเอง คุณเคยได้ยินไหมครับคำว่า continuous เนี่ยจะเป็นวัตต์น้อยที่สุดของลำโพงเสมอ เช่นว่า สี่ร้อย วัตต์ continuous มักจะเท่ากับ แปดร้อย วัตต์ของโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมในที่นี้เนี่ยย่อมาจากโปรแกรม Music คุณเปิดเพลงเข้าไปครับ แล้วก็อัดมันอย่างต่อเนื่อง มันจะสามารถทนกำลังจาก Amplifier ได้ สอง เท่า และเมื่อไหร่ครับ คุณใช้อะไรก็ตามครับที่มี Dynamic Range หรือ Crest Factor สูงมาก ยี่สิบ ดี บี สามสิบ ดี บี อะไรอย่างนี้กระชากขึ้นมาแป๊บเดียวพัวมันก็จะกลายเป็นวัตต์ peak ครับ ซึ่งสูงสุดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยครับ ค่าที่แท้จริงเนี่ยเวลาที่เราจะมาพิจารณาวัตต์ของ ดี เอส สี่สิบ เอส อี Bose ตัวนี้ มันควรที่จะอยู่ แปดสิบ วัตต์ด้วยซ้ำ ถ้าเราพูดถึงสัญญาณที่เราใช้ปกติ มันคือสัญญาณเทียบกับวัตต์โปรแกรมนั่นเองครับ ดังนั้นครับเรารู้แล้วว่า Bose ดี เอส สี่สิบ เอส อี เนี่ยมีวัตต์โปรแกรมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ วัตต์ มีวัตต์ peak อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ แต่ว่าเราใช้แอมป์ที่มีกำลังต่อข้างเพียงแค่ ยี่สิบห้า วัตต์ มันทำได้อย่างไร ทำไมลำโพงถึงไม่พัง อันดับแรกเลยครับ ผมก็อยากจะให้คุณดูตรงนี้ครับ ไอ้ข้อ สอง เหมือนเดิมเนี่ยครับ ไอ้ power handling test pink noise อะไรก็ว่ากันไป คุณมองตรงขวาสุดให้ดีครับ มันเขียนเลยว่า with recommend อี คิว ครับ เราวกกลับขึ้นมาครับ มาดูที่คำอธิบาย Frequency range down to เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ ครับ หมายความว่าตู้รุ่นนี้ครับ จะตอบสนองความถี่ได้ต่ำถึงประมาณ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งมันไม่ได้เยอะนะฮะ มันไม่ได้มีเบสที่ลึกอะไรก็ตู้ขนาดเล็กนิดเดียว ดังนั้นครับ Bose เองเนี่ยก็จะ recommend ครับ แนะนำ High Pass Filter อยู่ที่ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ ด้วยเช่นเดียวกัน คุณรู้ไหมครับว่ายิ่งเนื้อหาความถี่ต่ำเยอะเท่าไหร่ มันก็จะใช้กำลังของแอมมากขึ้นเท่านั้นครับ ไอเดียของ Bose ณขณะนี้เนี่ยครับ ง่ายนิดเดียวก็คือ ฉันใส่ High Pass Filter เจ็ดสิบ ลงไป ให้มันทำงานตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไป นอกจากลำโพงจะสามารถรองรับเนื้อหาความถี่ได้อย่างสบายๆแล้ว Amplifier ก็ไม่เหนื่อยที่จะขับความถี่ต่ำซึ่งใช้พลังงานเยอะกว่าความถี่กลาง และความถี่สูงด้วยครับ อันดับต่อไปครับ ผมก็จะให้คุณย้อนกลับไปดูครับ ไม่ได้ย้อนครับ คุณต้องไปดูที่ด้านหลังของเครื่องครับ เครื่อง ไอ แซด เอ สองห้าศูนย์ แอล แซด ครับ คุณจะเห็นเลยครับว่ามันมีสวิตช์ที่เขียนว่า อี คิว อี คิว ในที่นี้เนี่ยครับก็เป็น ดี เอส สิบหก ดี เอส สี่สิบ แล้วก็ High Pass Filter โง่ๆธรรมดาทั่วไป ส่วนใหญ่เนี่ยครับ Bose จะแนะนำมาว่าการุณาสับสวิตช์ อี คิว ให้ถูกต้องด้วย ใช้ให้มัน match ตรงรุ่นกัน เพราะว่าในตัว อี คิว เนี่ยครับก็จะเป็นการ smooth ในแต่ละความถี่เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองครับ อย่างตู้ ดี เอส สี่สิบ เอส อี เนี่ยแน่นอนครับว่าด้วยความที่มันมีดอกแค่ดอกเดียวเป็น full range เนี่ยมันไม่สามารถที่จะสร้างความถี่เต็มย่านอย่างสมดุลได้ด้วยตัวของมันเองหรอกครับ มันจำเป็นจะต้องมี อี คิว ช่วย อี คิว ตรงนี้เนี่ยครับอาจจะไป smooth เสียงเบสให้ต่ำลงเพื่อเพิ่ม headroom ทำให้แอมไม่เหนื่อย หรือว่าอาจจะไป smooth เสียงกลางซึ่งส่วนใหญ่มันโดดเด่นอยู่แล้วสำหรับลำโพงไซส์นี้ แล้ว boost แหลมขึ้นประมาณหนึ่ง ก็ทำให้ Amplifier ทำงานได้ง่ายขึ้นอีกอยู่ดีครับ และอีกอย่างหนึ่งครับก็คือในตัว ไอ แซด เอ สองห้าศูนย์ แอล แซด เนี่ยเมื่อเราเลือกรุ่นของลำโพงตรง preset ของมันแล้ว แน่นอนล่ะครับ มันจะมี preset ป้องกันไม่ให้ลำโพงเสียหายจากการขับแรงเกินกำลังด้วย เช่นเดียวกันครับ เท่ชิบหายเลยครับ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงสามารถใช้ Amplifier ที่ให้กำลังหรือวัตต์ต่ำกว่าที่ลำโพงต้องการได้ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเขียน preset เพื่อรีดศักยภาพของลำโพงออกมาอย่างครบถ้วน และถ้าเกิดมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ คุณสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอน สะใจไหมครับ อ่า แต่ใช่ว่าคุณจะสามารถใช้สถานการณ์นี้ได้ตลอดเวลานะ ถึงแม้ว่าคุณจะเขียนซอฟต์แวร์เขียน preset ได้ก็ตาม เรามาดูกันต่อไหมครับว่าเพราะอะไร ผมก็จะวาดกราฟขึ้นมาครับ สมมุติว่าเรามีลูกคลื่น แน่นอนล่ะครับว่าไอ้ลูกคลื่นตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าซึ่งเป็น power อยู่ในตัวของมันใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยครับ จะเรียกว่า peak แต่เวลาที่เราตรวจวัดเรื่องของกำลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำลังที่ออกมาจากแอมป์หรือว่าเป็นกำลังที่ลำโพงสามารถที่จะรองรับได้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับ เราจะไม่พยายามวัดที่ค่า peak ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นค่าที่สูงดี นั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่วัดค่า peak เนี่ยมันมักจะได้ค่าตัวเลขที่ไม่ค่อยคงที่นั่นเองครับ ดังนั้นครับมันจึงมีการคิดครับ เป็นค่า อาร์ เอ็ม เอส ครับก็จะอยู่ที่แถวๆนี้ เวลาที่เราวัด waveform ถึงแม้ว่า waveform เนี่ยหัวท้ายมันจะแตะจุด peak ของแอมป์ก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่า อาร์ เอ็ม เอส ออกมาเท่าไหร่ให้ตีเป็นค่านั้นเสมอ คิดแค่นี้พอครับ ทีนี้ครับเมื่อเราผลักภาระให้ Amplifier จนทำงานเกินกำลังและเข้าสู่กระบวนการ clipping เราก็จะเจอกับลักษณะนี้ทันทีครับ ลบทิ้งครับ ลบทิ้งให้หมดฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบอยู่ที่แค่เพดานครับ แค่นี้เท่านั้น ไอ้จุดที่เป็นโหนกที่มันเกินจุดแดงขึ้นไปจะไม่มีอีกต่อไปครับ คุณก็คงจะรู้สึกแล้วว่าอันนี้เนี่ยมันมีรูปร่างคล้ายกับ Square Wave และหลายคนก็คงจะร้อง โอ้ Square Wave เนี่ยมันคือตัวการที่ทำให้ลำโพงขาดเลย เพราะถ้าเกิด Amplifier มันคลิปมากๆเข้า Square Wave เนี่ยมันก็จะเข้าใกล้ ดี ซี มากขึ้นทำให้ลำโพงขาด คำตอบคือไม่ใช่ครับ ร้อยทั้งร้อยเรายังต้องมาดูเรื่องของกำลัง Amplifier อยู่ดี ทีนี้ครับเมื่อสัญญาณที่ผ่านการ clipping หนักๆเข้า มี Dynamic Range ที่ต่ำลงเท่ากับ Crest Factor ต่ำลงด้วย เข้าใกล้ความเป็นสัญญาณแบบ Continuous ขึ้นไปทุกทีทุกที มันวิ่งเข้าลำโพง ก็ต้องมาวัดกันแล้วนะครับว่าวัตต์ continuous ซึ่งลำโพงสามารถทนได้เนี่ยแอมเหนือกว่าหรือไม่ ถ้าแอมเหนือกว่า voice coil ก็ไหม้แล้วก็ขาดนั่นเองครับ ปกติแล้วเนี่ยครับระยะของ waveform ที่เราได้ยินกันเนี่ย อาร์ เอ็ม เอส กับ peak เนี่ยมันจะห่างกันประมาณ สาม ดี บี ครับ หรือเราจะเรียกกันว่า crest factor ในที่นี้คือ สาม ดี บี นั่นเอง ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราถีบ Amplifier จนเกินกำลังของมันแล้วมันคลิปเข้า แล้วพอมันคลิปลงมาถึงระดับของ อาร์ เอ็ม เอส ครับ ก็คือ Dynamic Range ลดลง สาม ดี บี เนี่ย มันจะทำให้ Power Amp เนี่ยส่งกำลังเพิ่มมากขึ้น สาม ดี บี ครับ หรือนั่นก็คือพลังงาน หนึ่ง เท่านั่นเองครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าลำโพง Bose ดี เอส สี่สิบ เอส อี เนี่ย มันจะทนสัญญาณแบบ Continuous ได้ที่ สี่สิบ วัตต์ เราก็จะย้อนกลับมาดูที่สเปคของแอมป์ครับ ในสถานการณ์ปกติครับ แอมป์ให้ได้ ยี่สิบห้า วัตต์ที่ แปด โอห์มต่อข้าง ทีนี้ครับ ถ้าเกิดสัญญาณครับ มันถูกคลิปครับ จนกระทั่งที่ว่า peak กลายเป็น อาร์ เอ็ม เอส Crest Factor หายไป สาม ดี บี แล้ว แอมป์จะให้กำลังสูงขึ้นอีก หนึ่ง เท่าครับ จาก ยี่สิบห้า วัตต์ที่ แปด โอห์มต่อข้าง กลายเป็น ห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์มต่อข้าง หลายคนก็คงจะบอกว่าก็นี่ไง แอมป์กำลังเกินลำโพงไง มันก็ทำให้ลำโพงขาดสิ ก็ยังไม่เสมอไปครับ นั่นเป็นเพราะว่าลำโพงมันไม่ขาดทันทีครับ อาการขาดของลำโพงเนี่ยเกิดจากความร้อนสะสมใน voice coil จนกระทั่งมันระบายออกไปไม่ทัน แล้วมันก็หลอมละลายนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยครับถึงแม้ว่ารูปสัญญาณที่ถูกคลิปเนี่ยมันจะเข้าใกล้ความเป็นสัญญาณแบบ continuous เข้าไปทุกทีทุกที แต่มันก็จะไม่คงสภาพเป็นสัญญาณแบบนั้นตลอดไปครับ บางครั้งครับเสียงเนี่ยมันก็ค่อย มันก็หลุดจากการคลิปครับ บางครั้งมันก็ทะยานกลับขึ้นไป แล้วก็คลิปใหม่ เป็นอย่างนี้ซ้อนไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ ผมจึงบอกไงว่ามันยากมากครับ ที่ลำโพงจะขาดจากการเอาไปต่อกับ Amplifier ที่คลิป เว้นเสียแต่ว่า Amplifier ของคุณเนี่ยจะมีวัตต์เทียบเท่าหรือสูงกว่าวัตต์โปรแกรมของลำโพงของคุณ แล้วคุณยังถีบมันจนคลิป แล้วมันเลยวัตต์ peak ขึ้นไป อันนั้นขาดง่ายอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นครับผมจะขอสรุปเลยครับว่า ตราบใดที่คุณใช้ Amplifier ที่มีวัตต์ต่ำกว่าลำโพง แล้วคุณไม่ขับจนมัน peak หรือคลิป ให้ตายยังไงลำโพงมันก็ไม่ขาดครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะทำให้มันถึงศักยภาพจริงๆ คุณก็ควรที่จะทำ preset ให้เรียบร้อยครับ ตัด range ความถี่ที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ออกไป ทำ อี คิว ให้มันดูดี smooth หน่อยครับ อย่า boost อะไรมากจนเกินพอดีนัก คุณก็สามารถที่จะผ่านไปได้ครับ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณสามารถใช้ limiter ได้อย่างเก่งและคล่องแคล่ว มันก็ยิ่งขาดยากมากกว่าเดิม นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ